มันคืออันนั้นปะใช่ไหม
ใช่ไหมถึงปะวะอาจจะถึงก็ได้นะ
คนเรามันต้องมีหวัง
ดูทรงละ
อ่าโอเคเราต้องไปตามหากล่องสินะ
<laughs> Let's fucking go
โอเคเดี๋ยวนะมันมีตรงนั้นที่เข้าไปได้ เพราะว่าเราจะต้องหาตัวเริ่ม
ที่โดนล็อกแน่เลยฮ่าฮ่า
ตรงนู้นก็มีอ้าว
ไปที่อื่นไปที่อื่นก่อนนะไม่ใช่ว่าเมื่อกี้มันจะมีห้องอยู่ข้างๆอีกห้องหนึ่งเหรอวะเนี่ยหันขวาดิ
โอ
น่ะน่ะน่ะ
้
ไปเริ่มจากห้องนั้นเหรอปะเนี่ยแล้วมันก็จะเข้าออกเข้าออกอยู่อย่างเงี้ย
งงอ่ะเนี่ยอันนี้นับเป็นหนึ่งกล่องป่ะ
ใช่นับหนึ่งกล่องเนี่ยหาอย่างเงี้ยสิบหกกล่องชิว
โอเค ได้เลยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อโอเคตามหลักแล้วถ้าเป็นตัวหยุดนี่คือจะเป็นโน้ตสุดท้ายเสมอ
ๆใช่
เอ๊ะอืมโอเค
เออไปเริ่มมาใหม่ทำไมแกต้องแดงทุกครั้งที่กูไม่ได้มองหน้าจอมึงตลอดเลยวะ
แล้วก็เนี่ยตะกี้ก็เดินอย่างงี้ไม่ใช่หรอหรือตะกี้หนูไม่ได้เดินงี้หรอตะกี้หนูไม่ได้เดินแบบนี้หรอ
มึงอาจจะเผลอแบบเหยียบอันเดิมซ้ำไง
แล้วแบบต้องไปไหนต่ออ่ะมันแบบมันแบงเกินอ่ะ
เนี่ย เมื่อกี้มันไม่ได้มีให้เปิดลมต่อเหรอนี่ไงเปิดทางซ้ายไม่ใช่เหรอหมุนกันดิ
อันนั้นใช่ไหมนี่ไง
อือฮึอ๋อไป
สตาร์ทเลยโอเคเดี๋ยวต้องตามไอ้นกนี้ไปใช่ไหมแต่ตะกี้มีกล่องนี่ไง
อือฮึ
เอ๊ะก็คือกลับออกมา
อืม
โอ
ใช้่อย่างนั้นล่ะแล้วก็ไปเรื่อย
กล่องที่สี่กล่องที่สี่เองเหรอ
ๆใช่
โอ
เนี่ยมีกล่อง้
ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นกล่องแบบเนี้ยใช้เป็นเน็ต
ใช่
skill E อ่ะก็เก็บได้แล้ว
แต่มันไม่ใช่หลักอย่างไรแล้ว
ถ้าตามหลักอะนะ ไอ้ห้องนี้เข้าไปยังวะว่ามันก็
เออ อยากรู้ก็ต้องลองเข้าไปดูนะ
มันดูไม่มีอะไรที่จะทำให้เปิดได้เลย
หมายถึงอันไหน
กล่องกล่องใหญ่อันเนี้ย
อ๋อก็กูบอกแล้วว่ามันจะสลับกับไอ้ที่เป็นเครื่องดนตรีเมื่อกี้คือถ้ามึงจะเปิดอันเนี้ยมึงต้องไปตีกลองตอนที่มึงจะขึ้นบันไดไอ้ขึ้นบันไดเมื่อกี้อ่ะกูจำได้ว่ารูมันจะแบบไม่สามารถบินไปได้อ่ะมันน่าจะต้องแบบเข้าดันแล้วมึงก็ต้องออกประตูให้มันถูก
โอเคลองเข้าอันนี้ก่อนแล้วกันคือจำไม่ได้ด้วยซ้ำอะว่าแบบเข้าไปแล้วหรือยังอะห้องเนี้ยเข้าอย่างวะ
ยังหรอกน่าจะยังถ้ามึงตรงมาเรื่อยๆน่าจะยังยังไงมีกองยังไม่เคยตี
โอ้
ไปดูดิ
มันขึ้นว่ามีมันขึ้นสัญลักษณ์หอยสังอยู่ตรงเนี้ยไหนอะ
อยู่ข้างบน
อ๋อมันจะเห็นละ
อ่า นั่นแหละที่มันจะเปิดลมแล้วขึ้นได้นะ ลมมันอยู่ตรงข้ามอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีหาซื้อฮะยังไงล่ะ
คาซึฮะ มีคาซึฮะแล้วอย่างโกงไอ้สัสเดี๋ยวจะเชื่อ
ลงได้ปะ
ลงแล้วจะขึ้นได้ไหมอะ เอาทำไม
โชคดีเรามี <laughs> เอ้า ไม่ถึงเอ้า
จะพูดจะไม่โซบเลย
ไปไหนแล้ววะโอ้ยนี่
Let's go
แล้วก็ ผิดอันสุดท้ายไง
ไปเริ่มมาใหม่
ปกติเล่นเกมโง่ๆหนูก็จำแบบไม่ค่อยจะได้เล่น Stardew ยังงง map เลยต้องเปิด map ดูตลอดเวลาเวลาเล่นอะ
อาวียังใช้แบบไอ้นี่เลย
ไม่ดู minimap ก็หลงอะ
มินิแมปตลอดอืม เอ๊ะว่าแต่กูอยู่เลนไหนนะอะ
จริงคือเครื่องดนตรีคืออยู่บนนั้นใช่ไหมอยู่บนหัวหนู
ใช่แล้วก็ไอ้ที่ขึ้นไปก็คือเป็นกล่องคือแม่งอยู่ชั้นเดียวกันแบบแต่ฝั่งตรงข้ามกัน
โอเค เออหนูต้องไปวนมาใหม่ใช่ไหมเข้าห้อง
อืมใช่ อันนี้เคยเปิดไปยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วมันก็วนกลับมาที่เดิมไงคือถ้าสมมติยิงปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาตรงนี้ ตีปุ๊บ
อือฮึ
โอเคกล่องหนูอยู่ไหน
กล่องอยู่บนหัวมึงไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเหรอ
หัวมึงแบบบนหัวเลยอะ
ขึ้นไปไงอะ
อ๋อไม่แสดงว่าบนหัวมึงอ่ะเป็นเครื่องดนตรีเพราะเครื่องดนตรีมันล็อกอยู่แล้วไอ้กล่องอ่ะน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามมึงเห็นอันนู้นปะ
โอเค อันนั้น
เย้
ขึ้นไปไงอะ
นั่นแหละปัญหากับตัน <laughs> หรือไม่มึงก็ต้องไปวนข้างใน dungeon อ่ะให้ออกมาเจอไอ้ห้องเฮี้ยนั่นอ่ะลองเข้าสักประตู
จริง มันคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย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 
มันอยู่ข้างบน เออใช่กูเคยพยายามเหยียบตรงกลางนะลองใช้คาซึฮะบูดูเพราะตอนนั้นกูยังไม่มีคาซึฮะ
อ้า skill E โหลดไม่ทันอ๋อแล้วมันก็วนกลับมาห้องแรก
กลับมาห้องแรกแล้วเนี่ย แต่ว่าปิดยัง นั่นน่ะมีห้องข้างบนอ่ะข้างหลังดอกไม้อ่ะนั่นเลือดเหลือกี่กล่อง
ได้ห้าเองพี่ที่เหลือหายไปไหนอะ
มันอยู่ในดันนั่นแหละดูดีๆ อ่าถ้าตีก็จะสลับละ
บอกก็ล็อก
ใช่ มันตีซ้ำไม่ได้ดิ ตีซ้ำไม่สามารถช่วยอะไรมึงได้นะ
งั้นเราลองตอนที่กลับเข้ามาเดี๋ยวนะลองออกตรงนี้เพราะตะกี้ตกแค่ลองเปลี่ยนทางออกดูเฉยโอเคออกมาแล้ว
เออ ที่นี่ที่ไหนนะเฮ้ยนี่ไงโอ้ my god
เออ
เฮ้ย
เอา
เอาวะสามกล่องเบิ่มเบิ่มเลย
ไป แล้วไงต่ออะ
ก็ต้องไปหาทางแก้ไอ้อันนั้นอะแก้กล่องใหญ่
โห next เข้าห้องมาใหม่แล้วกันคือตะกี้เข้ามาประตูนี้
ที่อยากช่วยนะเฮียแต่นางจริงใหญ่ไม่กูไม่ไหวจริงคืออย่างอื่นยังพอแบบเออมีคุ้นคุ้น
ไง แต่ก็จำไม่ได้อยู่ดีว่ากล่องมันอยู่ชั้นไหนอะเอาจริงป่ะตอนเนี้ย มันคืออันนั้นป่ะใช่ไหม
ใช่ไหมถึงปะวะอาจจะถึงก็ได้นะ
คนเรามันต้องมีหวัง
ดูทรงละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเฮ้ย
อุ้ย
เอาว่ะเมื่อกี้กล่อง
หก
หกเออ
อันนั้นไปมายังวะ อ๋อนี่ไงต้องตีอันนี้ปะ
อันใหญ่สุดมา
ต้องเล่นอันนี้ปะ
อ่าใช่ ไปลุยวิ่งเก็บกล่องเอ้ยเปิดไอ้นี่ก่อนเปิด faster เร็วกว่านี้
อาจจะต้องไปเช็คดันอื่น
อืม
ที่นี่มันคือที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน เกือบไม่ถึงแล้วนี่ไงเออ
โอ้
กูจะรู้อะ
เฮ้ย
เอาใหม่ดิ หรือที่จริงมึงอาจจะต้องตรงขึ้นมาก่อนตรงสุดทางแล้วก็ค่อยวนกลับมาหรือเปล่า
อุ๊บ รอด้วย
อ๋อโอเคมึงอาจจะต้องเริ่มใหม่อีกรอบแล้วแหละ
โอเคโอเคนึกออกแล้ว ทำไมต้องทำอะไรที่มันลำบากยากเย็นขนาดนี้ด้วยวะ
ฉันหลบพูดจะไม่โซบเลย
เออ
เออ
เอ้ยอ๋อเดี๋ยวนะ อืม โอเคแปลว่าสองอันนี้ไม่ต้องเหยียบ สองอันไหนนะที่ไม่ต้องเหยียบ อ๋อ
ไอ้เหี้ยคุยกับตัวเองปุ๊บลืมอะไรเนี่ย ว่าแต่เมื่อกี้กูอะไรนะ Let's go
อ๋อนั่นไงไอ้ ไฟที่พี่บอก
นี่ไงมีน้องซีรีส์ จุดตามที่น้องบอกอะแต่น้องไปไหนแล้วนะ
เออแล้วก็อันนี้สาม แล้วก็อันนี้สุดท้าย โอเคสิบสามแล้วใช่ไหม
อ่า ใช่เลยอีกสามน้องจะนำทางมึงไปเอง นี่ไง
อู้
คราวเนี้ยยากละ
จริง
อีสองที่เหลือเนี่ยอยู่ไหนละ
อุ้ย นี่ไง
อ่านี่ไง
อันสุดท้ายแล้วปะใช่ไหมกุญแจกล้องกลางวาน
ใช่
เอาไปใช้กับอะไรอ่ะ
ว้าว
น่าจะต้องย้อนป่ะย้อนย้อนเข้าห้องอันนั้นไปก่อนแล้วก็หาทางออก หรือว่ามันปรับได้ปะปรับขึ้น โอเค
เฮ้
<laughs> เดี๋ยวกลับเข้าห้องแล้วก็ไปออกทางเดิมผลกล่องสุดท้ายต้องไปหาจากไหนวะเนี่ย
สิ่งที่ยากที่สุดไหมคือกล่องสุดท้ายเนี่ยแหละ
นี่ไง ได้แล้วปะเนี่ยใช้กุญแจแล้วอ่ะ
ผมอยากใช้กุญแจก็
นี่ไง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 
เย้
เอ่อ
ให้ทำอะไรนะ เปิดทีเย่ละไปวิ่ง
อ้า
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
กล่องอยู่ไหนวะ
คุณใจก็ขายาวดิเฮ้ยเฮ้ยเลยกอง
ว้าครบแล้ว
เย้
ออกจากดันเจี้ยนได้แล้วใช่ปะ
เย้ดีใจด้วยนะ
โอ้